ช่วงกบจูเนียร์ปี 7 ก้าวอย่างไทยไปกับโลก ได้เวลาเรียนรู้เคล็ดวิชาสารคดีกันแล้ว อีกหนึ่งกิจกรรมในค่ายสนุกคิดพิชิตซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี 7 ที่น้องๆทั้ง 24 ทีม จะได้สัมผัสก็คือ การติวเข้มแนวทางแก้ไขผลงานของน้องๆ จากทีมงานกบนอกกะลา นับตั้งแต่ฐานข้อมูลสุดหิน ฐานพิธีกรเสียงใส ฐานช่างภาพสุดเข้ม และฐานตัดต่อกราฟิกไอเดียบรรเจิด
ก็พี่เขาเสริมว่าส่วนไหนควรจะปรับส่วนไหนควรเปลี่ยนมั่งบางทีก็ใช้เซนส์ตัวเองอย่างนี้มันอาจจะไม่ถูกเสมอไป
บางทีผมแค่ตั้งกล้องนิ่งๆแบบนี้ มันไม่มีอะไรเลย สิ่งที่พี่เขาแนะนำผมแค่เคลื่อน มันก็จะทำให้ภาพน่าดูมากขึ้น
ความสนุกสนานยังไม่หมดเพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้าจะพาไปตะลุยกิจกรรมการแสดงที่น้องๆกบจูเนียร์งัดความสามารถมาโชว์กันอย่างเต็มพิกัด และติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการได้ที่สนับสนุนทุกย่างก้าวโดย